เอาสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกท่านไม่รอดหรอกครับยังไงก็ไม่รอดหรอกบอกไว้เลย มึงจะไปอ้างว่าอะไรนะมึงจะเอาอะไรนะป่าเสื่อมโทรมนี่นะยังไงมันก็เป็นป่าสงวนอยู่แล้ว นะ มึงจะบอกว่ามึงจะมาปลูกป่าให้มันเขียวขจีปลูกป่าโคตรพ่อมึงเหรอ มึงคือบอกไม่เอาไม้ยงไม้ยางนู้นเอามาปลูกปงปลูกป่านู่นเอาไม้ประยุงประยุงนู่น มึงเอามากล้วยนี่นะเอาหวายนะทุเรียนนี่นะมาปลูกว่าปะควาย
เอามันเป็นพืชเศรษฐกิจนะนะ
มันพืชเศรษฐกิจนั่นน่ะ
มันบ่แม่นป่าเด้
<coughs> ได้ไหมล่ะ
ปลูกปลูกเพื่อเอาผลประโยชน์เข้าใครล่ะทีนี้
อันนี้มึงปลูกเพื่อผลประโยชน์เข้าตัวเองจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ศาลจะมองว่าแบบนี้ ความคิดมึงเนี่ยมึงเอาความคิดมาจากไหนบ้าง เหมือนเด็กปัญญาอ่อนวะ เหมือนเด็กปัญญาอ่อนอะไรมันเขียวขึ้นมาล่ะครับฮะ มึงจะเอาป่าสงวนนี่นะ เอามาไถเอามาพรวนเอารถแมคโครมาตีป่าตีอะไรนี่นะ และเอามาปลูกพืชเศรษฐกิจนี่นะมาปลูกทุเรียนปลูกหวายปลูกกล้วยนี่นะ ความคิดมึงแบบนี้เหรอ เอากดไลค์ด้วยนะครับนะ มันถูกต้องไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี มันใช่หรือเปล่าครับ
มันบอกว่า
หืม
ยังไงการปลูกก็ดีกว่าการตัดนะฮะมันว่า
ว่า
<laughs> ว่ากับก่อนมึงสิปลูกมึงก็ตัดมึงก็เอาอันตัดบ่แม่นสิ
โอ้ เออไม่ใช่ว่ารถแมคโครเขาไปล้มตีหรือยังไง
<laughs>
เอาก็รอดูครับพี่น้อง เอฟ ซี รอดูนะ รอดูครับ เห็นเราตัวอย่างเราก็ได้เห็นมาแล้วใช่ไหมครับ มันเคยทำให้กับพ่อพระเอกแม่นางเอกแล้วไม่ใช่ไหมครับ เป็นยังไงครับผลงาน ผลงานเป็นยังไงครับพี่น้อง <coughs> ชัดเจนไหมครับเป็นที่ประจักษ์ไหม ขี้คุยเป็นยังไงครับ ลาบคาบครับ แดกเงินเขาไปเท่าไหร่ครับสี่แสนไม่ใช่เหรอครับ กองแดงไปไหนครับ ไม่ไหลลงไหลลอยไปไหนครับ ฮะ อะไรนะสินลงนราชอะไรอีกเป็นยังไงวะ เออ เงียบกิ๊บ อะไรอีกล่ะ ทำไมไม่เอ่ย ฮะ ตอนนี้ไปหากินกับอีส้นตีนนี่ทีนี้มันจะดันถึงสามศาลครับ <laughs> ดูปากรอแล้วครับตอนนี้ ไปที่ดงที่ดินก็ไปทำกับให้กับอีนี้ไม่ได้ทำลูกความคนอื่นหรอก นะ ไปประเมินราคาที่ดงที่ดิน
มีเงินล้านน่ะ มีเงินล้านน่ะไปเอาหลักเอาโฉนดไปทำให้มันยุ่งยากทำไม
<coughs> จะไปทำให้มันยุ่งยากนะมันถ้ามีเงินล้าน จะไปเข้าทำไม เออใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะเออเอายางนาไปปลูกที่ถ้ามึงปลูกป่านู่นไม้พยุงไม้พยุงนู่นเอาไปปลูก อันนี้ผลประโยชน์ของมึงเงินเข้ากระเป๋ามึง นะ ใช่ไหมล่ะ เอารถทงรถไถไปไถถ้าปล่อยรกร้างมันก็ต้นไม้ธรรมชาติมันก็ขึ้นของมันเอง มึงไม่จำเป็นต้องไปปลูกมันหรอก นะสิบปีมันก็โตแล้วต้นไม้นั่นน่ะมันใหญ่แล้วเท่าแข้งเท่าขาแล้ว อ่า นะครับนะ การประเมินประเมินราคงราคาถือว่ามันต่ำเกินไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หรือมึงโทรไปคุยไปเคลียร์จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่หรือยังไง นะครับมันต่างกันลิบลับเลย แต่ทำไมของพ่อพระเอกแม่นางเอกทำไมมันหนักหนาสากรรจ์ขนาดนี้ ของอีนี่เป็นยังไงครับ อ่ามันเป็นยังไงครับพี่น้อง ในความคิดของผมถ้าค่าปรับน้อยแบบนี้ศาลจะสั่งจำคุกนะ ศาลจะสั่งจำคุกโดยไม่รอลงอาญานะพี่น้อง เอฟ ซี รอดู ศาลเป็นคนตัดสินนะครับนะ อ่า นะครับนะ แล้วหน่วยพยัคฆภูมิเนี่ยเขาจะแย้งยังไง นะครับก็รอดู เออมันจะอ่อนหรือไม่อ่อนก็รอดูนะครับนะเราจะได้รู้กัน <laughs> เดี๋ยวจะได้รู้กันยังปากดีอยู่นะครับตอนนี้ยังปากเก่งอยู่ยังปากแจ๋วอยู่นะ <laughs> อ่ายังปากดียังปากแจ๋วอยู่ยังปากเก่งอยู่ครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวก็ได้ยิ้มทั้งน้ำตาครับผม <laughs> เดี๋ยวได้หัวเราะทั้งน้ำตากูบอกไว้เลย นะ <laughs> เออนะครับนะ เป็นยังไงล่ะทีนี้ อ่าบางคนลูกนิมิตเป็นยังไง <laughs> พูดไม่ออกเลยครับทีนี้ พวกมึงเออพวกมึงไม่ต้องมาพูดพวกมึงจะกระเฮียนก็หือลือ <laughs> เออปล่อยให้มันทำคอนเทนต์ไป เออนะน้องหยกเน่า <laughs> ถือว่าทำบุญทำทานไปซะ <laughs> ว้ายมันเข้าว้ายนะครับเนาะทีกูกูพูดแล้วกูแปดวันแปดคืนกูพูดแล้วกูบยาง่ายกู กูพูดแล้วแปดวันแปดคืน ไม่งั้นกูจะหามกูเป็นประกันบอกเออ อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นไงล่ะเป็นไง <laughs> กูก็เอาคำที่มึงมาพูดนี่แหละมาว่าไง มึงบอกว่ายังไง <coughs> มึงบอกว่าสิ้นปีนู่น <laughs> มันไม่ถึง อ่ามึงขี้คุยว่ายังไงฮะ อ่ะก็นั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้น <coughs> มันเป็นแบบนั้นไง อ่าหลอกเงินไปเรื่อยๆเลยแบบนี้เอาเงินไปเรื่อยๆเลยทีนี้ขายเข้าไปแหละเก่งสร้างเก่งมานั่นขายเข้าไป อืมขายเข้าไปส่งเต็กดู <laughs> ขายรวด ขายแล้วเอาเงินในบ้านบัดนี้เออขายไป นะครับนะ นี่เอาเวลาจะไปเฝ้าเว้าแปลงสามนะแปลงสองก็จ้อนี่
แปลงสองนี่
อาจจะไปเว้าไก่หูคอหลายเอาแปลงสองนี่นี่นี่
แปลงสองที่กำลังจะแจ้งความกล่าวโทษ
นะที่แจ้งความขอโทษนี่จะเว้าไก่หูคอแล้วเดี๋ยวเราสองมันแล้วก่อนนี่
แปลงสามยังไม่ได้ลงอยู่ อืม
<laughs> อ่านี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยมันเป็นแบบนี้ไง อืม นะครับ เห็นไหมล่ะทีนี้ กูเว้าแล้วกูเว้าแล้วไปจังไงล่ะวันนี้คอตกออกมาแล้วครับ
ขันเนี่ย
คอตกมาแต่สารครับตกสุกบ้านนี้ครับไปกับเสียวคนนั่นนี่ไปกับศอก
ว่าไปนะหมู่บ้านเด็ดตั้งหาพันด้วยจ้า
เออ เนี่ยไปได้ห้าพันดูนั่นน่ะ
ว่าพ่อไปได้ละเนาะ
เออ ก็ฮอตใกล้เป็นภาคละครับพี่น้อง เอฟ ซี
พ่อไปน้ำอยู่ได้ละเนาะได้ตั้งหาพันเนาะ
อ๋อได้ห้าพันได้เครื่องงวดได้เครื่องงวดรถก็ได้ใช้เครื่องงวดเด้อ
ว้า ว อืม เฮ็ดงานนั่นจักมือจังได้หาพันนั่นอันนี้
อืม <coughs> นะบ่ได้ง่ายๆเด้อ
ไปไปน้ำอีวอกเถอะมือเดียวได้หาพันโอ้ยมันก็ไปหมดปีแล้วแบบนี้
นะครับเนาะ เออไม่ได้ไปฟรีนะได้ห้าพันนะ
<laughs>
เออออกมาแต่สาก็ตกตกแล้วครับปั้นไก่ถือพาง <laughs> ขี้ขาวตาตูมขี้มูกย่อยแล้วบัดนี้ <laughs> ขันกับขันบ่ดังอ๊อก <laughs> เออมันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะพี่ล้วนสวัสดีครับคุณการ นิธิลุงศิลป์สวัสดีครับนะ อ่า นี่ล่ะแปลงสองก็จะจ้อนี่แหละก็จะมาปิดบริษัทให้มึง <laughs> อีเวน <laughs> อ่านี่นะคะขอบคุณมากค่ะนะ ก็ให้สร้างศอกไปค่ะห้าพันนะคะให้พี่หัวลูกนิมิตของหนูนะคะเนาะพันหนึ่ง <laughs> เออให้พี่ขายข้าวแกงของหนูก็พันหนึ่ง แล้วก็ส่งให้หลานพี่เขาก็หมื่นหนึ่งค่ะของหนูก็จะเหลือนะคะเก้าหมื่นสามพันบาทค่ะอืมเงินนี้นะคะเนาะถ้าไม่พอยังไงก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะคุณว่า <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับนะ
คนคนให้ก็จะคือจังไดเนาะ
เออ <coughs> จากแล้วมันปึก
ให้ญาติเจ้าของมือหนึ่งให้ผู้อื่นแสนน่ะแหม
เออไอ้ญาติเจ้าของหมื่นหนึ่งเนี่ยเขาจะไปถิ่มทำไม <laughs> เขาจะหาไปพิปัสสาแล้วก็จะไปถิ่มนะอีปึก <laughs> ไอ้นี่แสนหนึ่งโอ้ย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ พูดว่าแม่นลูกหลานตัวพระเจ้าที่หามไปถิ่มนะ แต่แม่นปึกคักปึกแน่เนาะอีห่ามึง เออหลานในหลานเจ้าของไปซื้อปลาบึกคือปลาขาย <laughs> ให้หมื่นหนึ่ง
ซื้อปลาหมึกให้เขาหมื่นหนึ่ง
คือบ่ลงทุนในหลานตัวผู้เจ้าพ
ลูกหลานเจ้าของคือมาลงูทุนให้เขา
นนะพี่น้อง เอฟ ซี คือบ่ลงทุนในอีเนี่ยมันเป็นไผ
เออ
แม่นบ่ล่ะ
ผู้ใดสิ
แต่ว่าข้อยเว้าถูกอยู่บ่ล่ะ
ผู้ใดสิตอบแทนเอาก็ถามก่อน
พูดแล้วผู้ลูกหลานตัวผู้เจ้าสิหามไปทิ่มผู้ยามตายพุ่นครับอีนี่สิไปหัวซ่าบ่
<laughs>
อีนี่สิหัวซ่าพอให้ลูกให้หลานตัวผู้เจ้าพุ่นมันจะบ่ดีกว่าหรือแม่นบ่ล่ะ
ให้ลูกหลานหมื่นหนึ่ง
โอ้ย
ให้จัก
ให้หลาน